สวัสดีกันด้วยนะครับนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาสอนการขับรถเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามีรถมาครับแป๊บนึงครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการขับรถเบื้องต้นนะครับการขับรถเบื้องต้นนะครับหนึ่งเลยประกอบไปด้วยการ ไว้ใจตัวเองครับแล้วก็การขับนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคมาครับผมโอ้ยแหลก นะครับโอเคคันแรกครับผมเราต้องมีรถก่อนนะครับผมใช้เป็นรถเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับอ่าเวฟร้อยยี่สิบห้านะแต่ผมอันนี้ผมขึ้นก่อนโอเคนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอาจจะมีสภาพแต่งมาผมจะมาให้ดูกันว่าการขับรถที่มันแต่งมาแล้วนะฮะไม่ใช่รถเดิมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับอาจจะเฮ้ยมาสอนขับอะไรใครๆก็ขับได้รู้ครับแต่ผมสอนคนที่ เป็นคนที่สอนคนที่แบบออกขับรถแบบแต่งไม่เป็นนะครับอันนี้รถคันนี้คือโมมาแล้วนะครับโมสเตอร์โมทุกอย่างมาแล้วนะครับโอเคครับรถมาแป๊บนึงนะ โอเคมาครับคันแรกครับผมผมเลือกรถเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นรุ่นร้อยยี่สิบห้านะครับอ่า โอเคนะครับก่อนจะขับนะครับ ขั้นแรกครับ ขึ้นคล่อมรถก่อนโอเคขึ้นคล่อมรถก่อนนะครับอันนี้เรามาสอนแบบ basic เลยนะขึ้นคล่อมรถนะครับแล้วคุณเห็นเท้าครับอันนี้คือใส่รองเท้าแตะนะ balance เท้านะครับ อันนี้ผมโหลดมาด้วยนะ balance เท้านะครับ อ่ะพอขึ้นมาปุ๊บเอียงรถไปขวานิดนึงนะครับเพื่ออะไรเราจะเอาขาตั้งขึ้น พอขาตั้งขึ้นเสร็จปุ๊บจับแฮนด์ให้ตรงๆนะครับทำแฮนด์ให้ตรงๆนะ อ่ะเสียบกุญแจนะครับแล้วเวลาการจะสตาร์ทนะครับให้เอา ข้างที่เบรกข้างเบรกนะครับขึ้นก่อนแล้วก็เหยียบไว้นิดนึงหรือว่าเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการก่อนตอนสตาร์ทให้กำเบรกหน้าไว้ด้วยนะครับอ่ะบิดกุญแจครับผม ดูไฟครับสีเขียวจะขึ้นปุ๊บ กำเบรก แล้วค่อยสตาร์ท พอได้มาประมาณนี้ปั๊บอย่าพึ่งข้างนี้อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปทำอะไรและทีนี้ดูเท้าครับการจะเข้าเกียร์ เอาเท้าข้างขวาลงปุ๊บ อ่ะเอาเท้าข้างข้างซ้ายขึ้นมาเหยียบเกียร์อ่ะดูครับอ่ะ อ่ะดูนะ อ่ะเข้าเกียร์ครับ แล้วเอาข้างซ้ายลงแล้วเอาข้างขวาขึ้นปึ๊บลงข้างขวาขึ้นครับ เออเพื่ออะไรมันจะได้สมดุลรถ พอไฟขึ้นเกียร์หนึ่งปุ๊บ อย่าเพิ่งบิดครับผม เช็คก่อนว่ามีรถมาไหมและคันเร่งครับค่อยๆนะดูดูดูมือนะ ดูมือนะค่อยๆบิดนะครับ เห็นไหมแค่นี้มันก็ไปแล้วนะครับ อ่ะมันก็ไปแล้วอ่ะโอเคต่อไปนะครับ ส่วน ข้างนี้นะครับให้จับกำให้แน่นนะให้กำให้แน่นส่วนเท้านะครับ ข้างเกียร์อย่าพึ่งนะครับถ้ารถยังไม่ออกให้เอาไว้ข้างเบรกเสมอไปนะครับเสมอเลย นะครับเสมอเลยอันนี้คือรถแต่งมาแล้วนะครับมันก็จะอันตรายนิดนึงเพราะว่ามันแรงมันเร็วนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การรู้ balance รถกันมั่ง อ่ะการเรียนรู้ balance รถคือหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะดับเครื่องก่อน นะครับ การเรียนรู้ การเรียนรู้ balance รถนะครับ อ่ะ คุณดูนะฮะ คุณดูนะครับ การเรียนรู้ balance รถนะครับ คือหนึ่งเลยครับ เราทรงตัวครับ เท้ากับเท้า เท้าเราสองข้างเนี่ยครับ เราต้องให้เต็มพื้นหรือว่าจะเขย่งก็ได้นะครับ แต่ว่าให้คุณลองขึ้นรถแล้วลองโยกดู ขึ้นรถแล้วลองโยกดูนะครับ ให้รู้ balance รถ พอรู้ balance รถเสร็จปุ๊บ รู้ balance รถเสร็จปุ๊บครับ ทีนี้อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะ ให้เราจับรถใส่ว่าเราเฮ้ย มันอ่อนหรือมันแข็ง ถ้าเกิดมันแข็งไป ให้เรา เขาเรียกว่าอะไร ให้มันแข็งไปอ่ะ แสดงว่ายางมันเริ่มอ่อนแล้ว เพราะว่ายางอ่อนมันจะแข็ง อันนี้เริ่มแข็ง อันนี้เริ่มอ่อนแล้ว เริ่มแข็งเพราะว่ายางมันอ่อน ควรเติมลมไม่ต้องแข็งมาก ถ้าแข็งมากจะลื่น อ่า อ่า นะครับ แข็งพอประมาณนะครับ แล้วก็ลองส่ายดู ถ้าเกิดมัน มัน มันจะแข็งคันนี้ร้อยยี่สิบห้าผมเลือกเป็นเพราะหน้ามันจะใหญ่ รถมันจะใหญ่และหน้าช่วงหน้ามันจะใหญ่ มันจะเลยหนักหนักหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมจะพา ผมเดี๋ยวผมจะพาสตาร์ทแล้วลองขับไปนิดนึงดูกันนะครับ โอเคครับ ขอโทษนะ รถมาครับแป๊บนึงขอตัดครับ โอเค อ่ะ ไปครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ แล้วก็กด แล้วก็ผมก็จะขับไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำการปิดคลิปกันนะครับ โอเค นะครับ โอเค นะครับ โอเคครับ สตาร์ทครับ อันนี้ไฟคาเกียร์หนึ่งไว้นะครับ ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเด็ดขาดนะครับ แต่ผมคาไว้เพราะว่าให้รู้ เราจะได้ฝึกนะครับ ว่าเอ้ย ที่สตาร์ทนะครับ ไม่ควร อย่าเด็ก ห้ามเด็ก ห้ามอะไรมาสตาร์ทเล่น หรือว่ามาเข้าเกียร์เล่นนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ สตาร์ทครับ กำเบรก ดูครับ กำเบรก นี่คือยังไม่กำ นี่กำ สตาร์ท อ่ะ สตาร์ทใหม่ โอเค เข้าเกียร์ครับผมดู ไว้ ขึ้น เข้า อ่ะ อันนี้คืออยู่เกียร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ขึ้นสลับปั๊บ ปั๊บ โอเค ดูคันเร่ง อ่า ค่อยๆเติมรถไปครับ ค่อยๆเติมนะ ดูคันเร่งผมมือผมยังไม่ได้อะไรเลยนะ นะครับ ดูตีนครับ เข้าเกียร์ครับ อ่า ดูมือกำเบรกครับผม อ่า ปุ๊บ ทีนี้ พอเกียร์อยู่เกียร์สองปั๊บ ถ้าเราจะเลี้ยวให้เชิญไปเกียร์หนึ่ง แล้วเอาเท้าลงขึ้น อย่างนี้ อ่า แค่ โอเคนะครับ อ่า ก็ขอให้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ